สวัสดีค่ะ นี่นะคะวันนี้เราได้รับ ใส่ในกล่องมานะคะเฟียร่าเป็นอา อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงนะคะที่ เป็นวัยทองนะคะแล้วก็ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะส่วนในส่วนของอิ๋มเนี่ยคืออายุ สี่สิบ ปีนะคะตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาวัยทองคืออารมณ์หงุดหงิดเราก็เลยหันมาออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีเหงื่อเยอะมากเลยค่ะมีกลิ่นตัวจากเมื่อก่อนเป็นคนไม่เคยมีกลิ่นตัวตอนนี้คือมีกลิ่นตัวแล้วก็เหงื่อออก แบบทำอะไรนิดเดียวก็เหงื่อออกแล้วเหงื่อแบบไม่เคยเหงื่อออกหยดติ๋ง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 ลงมาเนี่ยค่ะแต่ปัจจุบันนี้คือคือเหงื่อมัน ทำอะไรนิดหน่อยเหงื่อมีเหงื่อออกแล้วก็เลยต้องอาบน้ำบ่อยบางวันอาบน้ำถึงสามครั้งนะคะเพราะว่าเหงื่อมันออกเยอะแล้วก็เหนียวตัวมีกลิ่นเหม็นเนี่ยค่ะทีนี้ได้รับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมาจากเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะคุณประพลนะคะ ให้มามาอาลอง ยา อาหารเสริมยาสตรีเฟียร่าตัวนี้นะคะเนี่ยนะคะก็คือได้รับอย.เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนผสมนะคะของอาหารเสริมเฟียร่านะคะก็จะมีว่านชักมดลูก ดอกคำคำฝอยรากสามสิบไพลนะคะแล้วก็ตัวยาอื่นๆที่เหมาะกับผู้หญิงเลยอะค่ะ เดี๋ยววันนี้วันแรกนะคะอันนี้ก็คือหน้าตาของอิ๋มอะมันจะเป็นแบบ หน้ามีริ้วรอยแล้วก็มีสิวมีฝ้านะคะโดยปกติจะเป็นคนไม่ใช้เครื่องสำอางอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะทำงานบ้านทำงานสวนแล้วก็ทำงานขายออนไลน์ด้วยอย่างเงี้ย บางทีเรายุ่งขายของหน้าบ้านด้วยค่ะเราก็เลยไม่ค่อยจะได้ดูแลตัวเองอะไรเท่าไหร่นะคะทีนี้เขาบอกว่าตัวนี้มันช่วยในเรื่องของผิวพรรณด้วยอะค่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะประมาณหนึ่งแพ็คเนี่ยถ้าเดี๋ยวถ้าสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอะน่าจะได้เห็นผลนะคะว่าตอนนี้หน้าอิ๋มเป็นยังไงบ้างอะค่ะ